Ethics in Business นะครับ Ethics in Business and Accounting เนี่ยสำคัญมากอย่างที่เมื่อกี้เราได้คุย กันไปแล้วใช่ไหมครับ ถ้าข้อมูลของคุณเนี่ย ที่จดบันทึกต่างๆมันเป็นข้อมูลเท็จ หรือไม่มีความสุจริตในข้อมูลนะครับ ข้อมูลไม่ถูกต้องเนี่ย การลงทุนการตัดสินใจการขยายกิจการการทำงานต่างๆเนี่ย ทุกอย่างจะเกิดความเสียหายขึ้น เพราะฉะนั้นข้อมูลเราจึงย้ำ ethic เนี่ยเป็นสำคัญบางคนมองว่าเอ๊ะเรามาเรียนวิชาการเงินทำไมต้อง ethic คุณจะจดทะเบียนเข้าในตลาดหลักทรัพย์สิ่งแรกที่เขาทำคือเขาทำไงเขาตรวจสอบ ethic คุณก่อนเลย อย่างเมื่อก่อนเราจะมีทำอะไรครับ Initial Coin Offering ใช่ไหมครับเราจำได้นะเมื่อ2ปีที่แล้วเราทำ Initial Coin Offering กันใช่ไหมครับ ก่อนหน้านั้นเราจะ Initial อะไรครับ Initial Port Offering เราขาย IPO กันหุ้นก่อน IPO หุ้นก่อนทำ Initial Port Offering 2 ปีที่แล้ว โอ้โห เราเกิดการวิกฤตขึ้นนิดนึง ถ้ายังจำกันได้คือมีการช่องทางหลอกของมิจฉาชีพต่างๆนะครับตอนนั้นเนื่องจากว่ายังไม่มีการเข้ามาดูแลของการซื้อขายของการระดมทุน Initial Coin Offering ยังไม่มีการเอาหลักทรัพย์เข้ามาค้ำประกันตัวคอย ตอนนั้นอาจจะ Bitcoin Ethereum Ripple ต่างๆท่านก็จะเห็นว่ามีการหลอกกันนะครับ ผู้ที่ยังไม่ชำนาญในตลาดนี้และยังไม่มีความรู้ ในตรงนี้ก็จะถูก หลอกลวงไปนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะซื้อจากบริษัทไหนตอนนี้ เขาก็กำลัง เขามีกฎหมายขึ้นมาแล้วประเทศไทยเป็นประเทศแรกๆเลยที่ไม่ได้แก้กฎหมายเดิม แล้วมาทำในส่วนนี้ประเทศไทยเป็น ประเทศแรกๆของโลกที่มาทำกฎหมายเฉพาะในส่วนของการซื้อ ของการระดมทุน ผ่านตัวคอยนะครับแล้วก็ ตัวการลงทุนระดมทุนในส่วนนี้เขาอาจจะเอาไปลงทุนในไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ นะครับไปลงทุนในพอร์ตต่างๆเพื่อจะได้รายได้กลับมาจ่ายให้กับตัวนี้แล้วก็ตัว coin นี้ต้องมีมูลค่าจริงๆมีสินทรัพย์ของบริษัทที่ออก coin นั้นต้องมีมูลค่าจริงๆด้วย ถ้าไม่งั้นเวลาเกิดความเสียหายขึ้นมา เรียกร้องใครได้ไหมคะไม่ได้เขาเก็บเงินเราไปบริษัทประกันภัย สถาบันการเงินหรือแบงก์ต่างๆ จำเป็นจะต้องมีเงินทุน ขนาดนั้นเลยครับเขาจะมี qualification ของธนาคารแห่งประเทศไทยไว้เลยกลต.เอาไว้เลยหรือเราจะทำเป็น ช่องทางในการรับชำระเงิน ถ้าเกิดเราจะทำเป็นช่องทางในการรับชำระเงินเนี่ยเราก็จะต้องมีแพลตฟอร์มของเราแล้วก็จะต้องมีอะไรครับมีสินทรัพย์ backup ไว้ด้วย ธปทเนี่ยเขามีในเรื่องของ Pico Finance แล้วก็ Micro Finance แต่เขาก็มี qualification ค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันตรวจสอบว่าคุณจะทำ จะเป็นช่องทางตรงนี้ในการออกเงินกู้ไม่ว่าจะเป็น Nano Finance คุณต้องมีอะไรบ้างใน qualification ของเขาเพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น สตาร์ทอัพหลายที่อาจจะมีแพลตฟอร์มเขาก็จะไปเข้ากับพวก Venture Cap ที่เขามีสินทรัพย์ back up เอาไว้แล้วก็ร่วมมือกันนะครับร่วมมือกันเสร็จแล้วเขาก็สามารถที่จะทำช่องทางการชำระแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือเพราะว่าผมจะจ่ายเงินให้ใครเนี่ยผมก็ต้องขอเข้าไปอ่านข้อมูลเขานิดนึงว่าทุนจดทะเบียนเขาเยอะพอไหมนะครับ แล้วถ้าเกิดมีอะไรมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย เขาสามารถที่จะ รับผิดชอบเราได้ไหมแน่นอนแล้วการ พวกนี้กลต.เขาจะต้องตรวจสอบ ethic ตรวจสอบการ ยิ่งถ้าเกิดในตลาดหลักทรัพย์เขาตรวจสอบการปั่นหุ้นอะไรคุณอาจจะเคยดูหนังเรื่องนึงที่เป็นชีวประวัติของจอร์แดนเวลฟอร์ด จอร์แดนเวลฟอร์ดเป็นใครครับ เขาบอกว่าเป็นหมาป่าแห่งวอลล์สตรีท หลายท่านน่าจะเคยดูกันอยู่นะจอร์แดนเวลฟอร์ดเขาเริ่มจาก ไปอยู่ในโบรกเกอร์แห่งหนึ่งไม่ว่าใครจะซื้อใครจะขายเขาจะได้คอมมิชชั่นเกิดปัญหา crisis ขึ้นที่อเมริกาตลาดหุ้นตกก็บริษัทที่จอร์แดนเวลฟอร์ดทำงาน ก็ปิดไปด้วยแต่โชคดีที่จอร์แดนเวลฟอร์ดเขาได้ไปเรียนรู้ศิลปะแม่ไม้ต่างๆ ในบริษัทที่ เป็นโบรกเกอร์ขนาดใหญ่เขาก็ไปยังเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งไปเจอบริษัทเล็กบริษัทหนึ่งแต่ว่าเจ้าของบริษัทนั้นเขาถามว่าที่เดิมจอร์แดนเวลฟอร์ดขายได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่ได้ 1% เขาบอกว่าที่นี่ถ้าคุณขายคุณได้ 50% แล้วถามว่า target ของคนซื้อหุ้นเนี่ยยุคนั้นเป็นยุคที่ ก่อนที่อเมริกาเนี่ยก่อนที่จะตลาดหุ้นจะล่มเนี่ยช่วงนั้นชนชั้นแรงงานเขาจะอยากรวยไวเขาก็จะมาซื้อหุ้นของกลุ่มที่เหมือนกับสตาร์ทอัพปัจจุบันเนี้ย ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ากลุ่มหุ้นของธุรกิจเกิดใหม่พวกนี้มีเพียง 1% เท่านั้นที่ประสบความสำเร็จ มีเพียง 1% นอกนั้นที่เหลือก็คือ ไม่ประสบความสำเร็จ และการขายหุ้นของบริษัทพวกนี้เหมือนขายฝันนะ ได้คอมมิชชั่น 50% คอมมิชชั่น 50% หุ้นพวกนี้เรียกว่า Pink Stock จอร์แดนเวลฟอร์ดเขามีแม่ไม้ในการขายมีการ สามารถที่จะโน้มน้าว จิตใจเข้าไปอยู่ที่นี่เขาก็รวยขึ้นรวยขึ้นเลยเพราะว่าเขาปิดยอดขายได้ไวมาก เขาก็สร้างทีมของเขาจนออกมาเปิดบริษัทเอง พอเริ่มเปิดบริษัทเองก็ขยายบริษัทขายพวก Pink Stock คราวนี้ก็เริ่มรวยใช้ชีวิตหรูหราแล้ว ก็จะเข้าเรื่องดราม่าแล้ว แต่ว่ามันยังไม่พอคือเขาเนี่ย ยังต้องการที่จะรวยมากกว่านี้อีกก็คือใช้วิธีการ ปั่นหุ้นเขาก็ให้กลุ่มเพื่อนเขาแล้วก็ญาติของภรรยาใหม่เขาเนี่ยไปถือหุ้นในต่างๆรอเอาไว้แล้ว เข็นบริษัทเข้าตลาดเสร็จ บริษัทพวกนี้ตอนที่ไปถือหุ้นรอมันเหมือนไม่มีมูลค่าเลยพอเข็นหุ้นเข้าตลาดเสร็จมันเหมือนเอาเงินในอนาคตระดมทุนเงินมาใช้เขาก็ ไปช้อนซื้อหุ้นกลุ่มนั้นเข้ามายิ่งรวยหนักกว่าเดิมอีกนะครับทุกคนคงจะได้เรียนรู้เรื่องการปั่นหุ้นอะไรเดี๋ยวนี้กลต.เขาซีเรียสมากเรื่องการปั่นหุ้นหรือผู้บริหารแอบช้อนซื้อหุ้นตัวเองหรือมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับญาติพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่นะก็คงจะได้รู้นี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่ผมจะพูดเข้าเรื่องคืออะไรครับ ethic ผมจะพูดเรื่องจริยธรรมเป็นสิ่งสำคัญ ethic ต่างๆเนี่ย ethic ต่างๆเนี่ยสำคัญนะ เพราะว่า ข้อมูลในเรื่องการเงินเรามาดูเขาจะต้องดูเรื่องความโปร่งใส ความเที่ยงธรรมการตรวจสอบจะต้องเป็นอิสระมีกรรมการเขาเรียกกรรมการตรวจสอบภายนอก กรรมการตรวจสอบภายนอกเป็นกรรมการอิสระ แล้วก็มีกรรมการตรวจสอบภายใน นะครับ แล้วก็ <coughs> ต้องปฏิบัติตามงานตามมาตรฐานนะครับตรวจสอบแล้วอย่างเช่นคุณเข้าไปในบริษัทพวกนี้คุณไปทำ DIA stock ของเขา บริษัทพวกนี้ อย่างตอนที่เขาจะเข้าตลาดเขาก็จะมี FA Financial Advisor เพื่อจะดันบริษัทเข้าตลาดเนี่ย พวกนี้ก็จะต้อง ดูงบแล้วก็ดูความเป็นไปได้ มีการทำ PL นะครับ มีการดู ทำ PL แล้วก็ PNL แล้วก็มีการทำ DA ต่างๆตรวจภายในแล้วก็ internal control ตรวจระบบ internal control ข้างในด้วย ถูกต้องไหมอย่างถ้าเกิดเป็นบริษัทจำกัดเนี่ย ของคุณเองเนี่ย เขาก็จะมี ผู้สอบบัญชีหรือว่าข้อมูลที่คุณบันทึกเนี่ยก็ต้องเป็นความจริงเพราะผู้สอบบัญชีเขาก็จะมาตรวจ จากหลังจากที่ปิดงบมาเนี่ยมันมีความเป็นจริงมันถูกต้องเพียงใด เพราะงบพวกนี้ Financial Accounting ก็คือบัญชีการเงินพวกนี้คนที่ผู้ใช้งบเราได้เรียนมา ในสไลด์ก่อนถัดหน้าก็คือมีผู้ใช้งบก็คือเป็นคนที่ outsider นอกองค์กรทั้งนั้นเลยนะครับเขาจะได้รับความเสียหายถ้าข้อมูลที่เขาได้รับไปเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับ เริ่มได้รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่า เรื่องการเงินภายในบริษัทไม่ใช่เรื่องความลับ outsider คนทั่วไปสามารถที่จะรับรู้ข้อมูลได้เป็นกฎหมายที่เขากำหนดไว้เราสามารถรู้ได้เพียงแต่เขามีกับ งบการเงินภายในที่เป็นงบข้อมูลของเขานะครับซึ่งก็จะไม่เหมือนกับที่ใช้แล้วก็เรื่องความเที่ยงธรรมนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าการจดบันทึกบัญชีไม่มีความเที่ยงธรรมนะเอาง่ายๆผมยกตัวอย่างร้านเล็กๆอ่ะ สรรพากรเข้ามาตรวจร้านนี้เขาบอกว่า เวลาขายของให้ออกบิลทุกครั้งถ้าคุณไม่ได้ใช้โปรแกรมออกบิลหรือคุณออกบิลแล้วคุณก็จดอย่างเช่นคุณขายไป120 บาท คุณก็จดแจ้ง บิลขายเพื่อส่งสรรพากรว่า ขายไป100 บาท เวลาคุณไม่อยู่ร้านหรือว่าคุณขยายสาขาไป คุณว่าลูกน้องคุณจะขายแบบไหนครับ ลูกน้องคุณก็ขาย120แล้วก็จดบันทึกบัญชีแค่100 บาทแล้วก็บอกว่า พอดีมีคนมาตรวจก็เลยลูกค้าต้องการบิลจริงก็เลยขายไปแค่นั้น นะครับ เพราะว่าคุณไม่ได้เที่ยงธรรมคุณไม่ได้ กิจการหลายกิจการเขาเลย พยายาม จดทะเบียนใบกำกับภาษีที่หัวเครื่องคุณจะเห็นเครื่องคิดเงินของModern Trade หรือว่าร้านที่เป็น convenience store หลายที่เขาบอกซื้อแล้วต้องพยายามรับบิลด้วยและพวกนี้ยิงบาร์โค้ดยิงอะไรทั้งนั้นกรอกบิลเองไม่ได้ นะครับ แล้วก็ใบกำกับภาษีออกที่หัวเครื่องอยู่ดีๆเราไปบอกว่าคอมพิวเตอร์ฉันจะออกใบกำกับภาษีที่หัวเครื่องเป็นใบกำกับภาษีขนาดยังย่อไม่ได้นะคือเขาต้องจดทะเบียนนะขอจดทะเบียนกับสรรพากร จดทะเบียนแล้วก็ออกที่หัวเครื่องได้เลยแล้วใบกำกับภาษียังย่อของเขาสามารถนำไปใช้ได้อย่างเช่นปั๊มน้ำมันหรืออะไรบางที่ เราก็เห็นว่า สามารถ นำเข้าไปใช้ได้
ผมมีประสบการณ์ก็คือ เวลาทำพวกใบอนุญาตกับ ธนาคารแห่งประเทศไทยอะครับ เขาจะตรวจละเอียดมากแม้กระทั่งผู้ถือหุ้นเองไปเกี่ยวข้องกับคดีความหรือว่า มีความน่าเชื่อถือขนาดไหน เนี่ยเขาจะซีเรียสแล้วก็ใช้เวลาในการตรวจสอบพวกนี้เยอะอะครับ
ครับ ของคุณนัททำอะไรบ้างครับแชร์ให้เพื่อนฟังหน่อยครับ
เวลาทำพวกแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ payment นะครับกระเป๋าตังค์อาจารย์
อ๋อครับ
แล้วเขาก็จะมีเรื่องว่าให้เราเนี่ยช่วยดำเนินการเรื่องขอใบอนุญาตจากธปทผมทำอยู่สองที่
ครับ
ก็เขาจะตรวจหมดนะครับตรวจตั้งแต่ ผู้บริหารเนี่ยส่งประวัติส่งอะไรมาแต่ที่เขาจะซีเรียสเลยคือกรรมการ เราก็จะคิดว่าแค่กรรมการผู้มีอำนาจลงนามใช่ไหมอาจารย์
ครับ
แต่เขาไปทุกคนที่มีเป็นผู้ถือหุ้นเป็นอะไรเงี้ยเขาตรวจหมดเลยอาจารย์ ต้องรับรองประวัติเสร็จแล้วเขาก็ไปสืบ ประวัติว่าเคยมีคดีไหมเคยฉ้อโกงหรือเปล่าถูกไล่ออกไปจากสถาบันการเงินอื่นไหมหรือว่า ไปเกี่ยวข้องกับเขาเรียกเงินสีเทาเงินสีดำอะไรพวกเนี้ยครับ อันนี้เขาจะเยอะมากเลยครับเสียเวลาตรงนี้ประมาณ6
อืม
เดือนอาจารย์เฉพาะตรวจสอบอะ
อืม ครับ
ขออนุญาตใช้เวลา60 วันนะอาจารย์
ครับ
แต่ว่าเสียเวลาตรวจสอบ6 เดือน กว่าจะตรวจเสร็จแล้วถึงจะได้ ยื่นเอกสารขอใบอนุญาต สรุปปีหนึ่งอาจารย์
แสดงว่าภาครัฐให้ความสำคัญ ต่อเรื่องความโปร่งใส ค่อนข้างมาก
ใช่ครับ คนที่เป็น regulator ครับกลตก็เหมือนกันเวลาถ้าเราไปขอใบอนุญาตพวกทำเกี่ยวกับ digital asset อาจารย์เขาก็ตรวจเยอะเหมือนกันครับ เขามองว่าเราไปเอาเงินคนอื่นเขามาอยู่ที่เราพวกที่เป็น regulator อาจารย์
ครับ
คนที่เป็นภาครัฐที่เขาเป็นผู้ควบคุมเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบหนึ่งก็คืออย่างที่อาจารย์บอกเลยความรู้สามารถ
ครับ
CEO CFO มีประวัติเป็นยังไงเคยทำที่ไหนมาบ้างมีความรู้ความสามารถด้านนี้ไหม
ครับ
เรื่องของความโปร่งใสก็คือเขาไปตรวจสอบประวัติของพวกนี้เลยว่าเกี่ยวข้องกับคดีความเรื่องโกงเงินโดนไล่ออกสถาบันการเงินหรือเปล่าหรือไปยุ่งกับธุรกิจสีเทาหรือเปล่า
อ่าครับ
นะครับแล้วก็สุดท้ายคือเขาก็จะมองเรื่องของหาพวก
ฟอกเงินไหมอะไรเงี้ย
ผู้ตรวจสอบอิสระจาก internal audit จากภายนอกหรือว่าพวกที่เป็น
ครับ
risk management จากภายนอกเข้ามาช่วยอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าครับ แน่นอนครับขอบคุณคุณนัทมากเลยที่ได้การแชร์เพราะฉะนั้น ความรู้ความสามารถสำคัญ แต่เขาตรวจอีกส่วนหนึ่งก็คือความโปร่งใสความเที่ยงธรรม internal audit external audit นะครับ การรักษาความลับนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบตามมาด้วยหน้าที่มาพร้อมความรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าผมเชื่อว่าน่าจะเปลี่ยนมุมมอง ของหลายท่านคิดว่าเรื่อง การเงินกับวิชาจริยธรรมเนี่ยมันคนละเรื่องกันพอเราได้โยงมาให้เห็นมันผลเสียเนี่ย มันตีวงกว้าง มากมายเลยนะครับ
Come back, be with me. I just wanna be who.